สวัสดีครับ ผมยุ่นหัวฉีดซิ่งนะครับ วันนี้ฮะมีเวลาผมเลยเอาหัวเทียน BRISK Racing จาก ยู เอส เอ มาให้ดูครับ เป็นของแท้นะครับ BRISK Racing คือหัวเทียนอะไร เป็นหัวเทียนเขี้ยวเงินครับ แกนเงินแท้ ซึ่งก็เงินเนี่ยเป็นธาตุที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดรองจากทองนะครับ แต่แน่นอนฮะ หัวเทียนตัวนี้เป็น Racing Grade Competition เลยเนี่ย อายุการใช้งานมันสั้นครับ นี่ครับ บี อาร์ ไอ เอส เค Brick Racing Silver เงินแท้นะครับ เบอร์แปด เบอร์แปดเนี่ยเทียบกับ เอ็น จี เค จะอยู่ที่ประมาณเบอร์เก้านะครับ ของเขาจะเย็นกว่า รุ่นเก่าจะคล้ายๆไทเทเนียมแบบนี้เลยครับ สีมันเขี้ยวตัวนี้แหละครับ เห็นไหมฮะ มันเป็นเงิน ทำมาจากเงินแท้ ดังนั้นมันจะนำไฟฟ้าได้แรงที่สุดครับ BRISK Racing นั้นมีสองแบบครับ แบบเขี้ยวกับแบบกระดุมที่ผมมีนะ ที่ผมมีขาย กระดุมคือตัวขวา เห็นไหมฮะ มันไม่มีเขี้ยวอะไรเลย มันเป็นกระดุมข้างใน จุดระเบิดรอบทิศทางเลยครับตัวนี้ กับตัวเขี้ยว หัวเทียนกระดุมนั้นสำหรับพวกรถ เอ็น เอ ครับ ที่เป็นลูกสูบหัวนูน กลัวมง ต้องใช้หัวเทียนแบบนี้ครับ หรือสมัยก่อน ก่อนหน้านี้สักสองปีฮะ ยุคที่น้ำมันไนโตรมีเทนฮิตฮิตกันมากๆ แอลกอฮอล์ จุดไม่ติดต้องเป็นหัวเทียนตัวนี้ครับ ถึงจะจุดติดประมาณนี้นะครับ อายุการใช้งานของหัวเทียน BRISK Racing นั้นนะครับ คนขายบอกผมว่าประมาณสัก สามหมื่น โล แค่นั้นนะครับ สองหมื่น กว่าๆถึง สามหมื่น โล แต่ไฟจุดระเบิดแรงมาก ใครที่ใส่หัวเทียนแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกับเดิม หรือใส่ เอ็น จี เค ไม่ว่าจะเป็นตัว Iridium Ruthenium ไอ เว อะไรก็ตามนะฮะ แล้วแบบมันจะไม่ได้รู้สึกว่ารถวิ่งแรงขึ้นแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่คนจูนกราฟบนไดโน่จะเห็นชัดว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่ตัวเนี้ยครับ ตัวเขี้ยวเงินเนี่ยครับ หรือกระดุมเนี่ยที่เป็นเงินแท้เนี่ย ผมรับประกันเลยว่าใส่แล้วรู้สึกได้เลยว่าเหยียบแล้ววิ่งกว่าเดิมเยอะมาก จุดระเบิดดีมากนะครับ สำหรับใครที่แบบอยากลองหัวเทียนใส่แล้วแรงขึ้นชัดเจนขนาดไหนแรงยังไงฮะ ผมแนะนำเลยครับ BRISK Racing เงินแท้ เขี้ยวเงินแท้ครับ แรงจริง แต่อายุการใช้งานสั้นอย่างที่อธิบายครับ ประมาณ สามหมื่น โลบอร์ดแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับรถแข่งส่วนใหญ่ก็จะใช้รถใหม่ๆนะครับ หัวเทียนมันจะมาเป็นสีเงินละ อย่างนี้ละครับ ทางนี้แบบพวกรถใหม่ๆครับ BRISK ยู เอส เอ ที่ผมขายนั้นจะมีเป็นเกลียวเดียวเลยครับ คือเกลียว บี เค อาร์ ทั่วไป Toyota Honda นะครับ พวกเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด Jazz แอล สิบห้า มิตซูอีโวใส่ได้อยู่ครับ เค ยี่สิบ ใส่ได้ครับ มีเบอร์ แปด เก้า สิบ รถเทอร์โบก็เบอร์สิบ เอ็น เอ ก็เบอร์แปด ประมาณนี้ฮะ รถใหม่ๆจะเป็นสีนี้ละ อยากรู้ว่าใส่หัวเทียนแล้วแรงขึ้นยังไง ผมแนะนำตัวนี้ ตัวเขี้ยว ราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทครับ เท่ากับรูเทเนียม อายุการใช้งานสั้นแน่นอน รถแข่ง รถซิ่ง เน้นแรง แนะนำครับ จูนแล้วรู้เรื่อง ไม่ต้องจูนยังรู้เรื่องเลยครับ รถเดิมๆใส่แรงขึ้นชัดเจน สำหรับกระดุม พวก เอ็น เอ หัวนูน ต้องการหลบวาล์ว กลัวมง พวกใช้น้ำมันแอลกอฮอล์ในตัวมีเทนแนะนำตัวนี้ครับ แพงหน่อยครับ หัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่หัวก็ สี่พันแปดร้อย บาทครับ แกนเงินแท้นะครับ สำหรับหัวเทียน BRISK USA มีลูกค้ามาลองอยู่ครับ ลองใส่บอกอยากรู้ว่าแรงยังไง แล้วก็บอกว่าประทับใจแรงมาก แต่รถใช้งาน สามหมื่น โล ปีกว่าๆมั้งครับ รถคันนั้นเขาวิ่งหมดแล้วครับ แบบเขี้ยว สองพันห้าร้อย ครับ แบบกระดุม สี่พันแปดร้อย บาทครับ มอไซค์ใส่กระดุมได้ไหม ได้นะครับ มีมอไซค์มาซื้อแยกขายต่อหัวไหมแยกด้วยนะครับ หัวละ พันสองร้อย แยกขายครับ แต่ว่าต้องเอามาเทียบนะว่าเกลียวเดียวกันหรือเปล่าใส่กันได้ไหมนะครับ แต่มีลูกค้าเป็นมอไซค์ก็มาซื้ออยู่ นี่คือตัวอย่างฮะ เอามาให้ดูครับ Big Racing ของแท้นะครับ ผมรับประกันของแท้ ผมสั่งผ่านกับตัวแทนที่เชื่อถือได้แน่นอนครับ กล่องละ สองพันห้าร้อย แบบเขี้ยว กล่องละ สี่พันแปดร้อย แบบกระดุมนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ร้านยุ่นหัวฉีดซิ่งครับ ร้านเล็กๆ ย่านมีนบุรี สวัสดีครับ